บิวอินคราฟรับออกแบบตกแต่งภายในครบวงจร ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดในภาคอีสาน วันนี้ผมพามาดูบาร์ซูชินะครับ เป็นงานที่เราบิวอินเพิ่งเสร็จหมาดๆเลย พอเข้ามาในโซนของบาร์นะครับ ก็จะมีเก้าอี้มีที่นั่งวางเรียงรายแบบนี้เลยครับ ส่วนการกุผนังรอบๆก็จะเป็นการเซาะร่องเป็นลายคลื่นน้ำทะเลนะครับ แล้วก็หุ้มด้วย PVC ฟิล์มไม่ต้องพ่นสีไม่ต้องทาสีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในบาร์กันบ้าง ในส่วนของ top หินนะครับ ก็จะเป็นหินแกรนิตดำนะครับ ก็จะมีลายสีขาวๆแซมๆทั่วทั้งผืน ต่อมาจะเป็นหน้าบานนะครับ หน้าบานตัวนี้เป็น soft close นะครับ บานพับเราใช้ยี่ห้อเวลพัสเลยนะครับ ราคาสูงพอสมควรนะฮะของดี ส่วนรางลิ้นชักก็เป็น soft close เช่นกันครับผม เป็นรางรับใต้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเต็มไปด้วยชั้นวางของช่องวางของต่างๆนะครับ สามารถวางถ้วยชามหรือสิ่งของต่างๆได้อย่างจุใจครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจงาน Built-in นะครับในภาคอีสานก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับ เราผลิตชิ้นงานด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดในภาคอีสาน และสามารถขอเข้าชมโรงงานได้นะครับ